สวัสดีครับ ก็คร่าวๆเลยแล้วกันนะครับกับ โอ เอ and บี บี Wood Drum Box นะครับ อยู่ใน หนึ่ง กล่องเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะลองใช้ ไม้จริงนะครับ ตีให้ดูแล้วกันนะครับ กับ Hi-hat Tambourine นะครับ แล้วก็มี Splash แล้วก็ Snare กระเดื่อง
เป็นหวัดเป็นอะไรกันเยอะมาก เช้า หวัดไม่หายหายหายดี หายไม่หายสบายเลย ยา
นะครับก็เตรียมจัดส่งแล้วกันนะครับผม ก็เตรียมจัดส่งนะครับกับ โอ เอ and บี บี Wood Drum Box นะครับกับผมโอรามบอยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ